สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
อ่า เจ้ายังสิถามให้ข่อยเอาเลี้ยงลูกให้มันเนาะ
สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า
อีจะจำได้บ่
มามื้อนี้กินข้าวเช้าน้ำยายจ้า โม่เง่หาทิพข้าว <laughs> นี่จ้าหนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆไว้แล้วก็ยายกับมา
มันขึ้นอยู่ที่ผัวมันนำหั่นล่ะ
ทอดแมงดาจ้ะแมงดาน้องแพรว่าส่งมาให้นะคะ
ผัวมันเอาเมียบ่อยู่
แมงดาใครจ้ะปลานิล
ผัวมันบริหารเมียบ่อยู่
ของแม่หวานจ้ะปลาสลิดหน่อย <laughs> ปลานิลน้อยแต่เป็นปลาสลิดใหญ่
บ่ว่าแล้วโทษ ไปมองไผ
แอนแอนแอนจ้ะ
ผัวบริหาร
แจ่วบองน้องแพรวาอันนี้แจ่วบักเลนย่ายได้อจ้ะมันเหลือหน่อยนึงย่ายก็เลยขวดมาใส่กัน
บ่ได้ ผัวเอาเมียบ่อยู่
แจ่วบองน้องแพรวามากินน้ำกันจ้ะ อันนี้ไข่อหย่างก็ไข่พะโล้น้องพ้าวเหลือ เอามาสด
ช่วงผู้ใด
มาเด้อค่ะเด้อ มากินข้าวน้ำกัน
ช่วงไผ
FC ทุกคู่ทุกคน ทั่วโลกเลยจ้ะFC เก่า FC ใหม่
อ้ายสิท่วงไผอ้ายสิท่วงเงินนำไผ
จ้ะ โอ้ ข้าวใหม่เด้อค่ะ ยายติ๋วอุ่น เหนียวเหนียว
ให้อูถามให้บ่ซั่น
ฮ้อน
เอา เอาก็จะบอกก็บอกตัวว่าเป็นเงินอูพีแอลเงินอูไปตัว
หอม อร่อยมากเลย
อืม
ไปเด้อบ่ไหลเด้อ จ้ะ ซีมตัวแม่งใหญ่ก่อนจ้ะ
แล้วจังใดบัดนี้
โอ้ย หลายปีแล้ว ที่ยายติ๋วบ่ได้กินแมงดาไข่ลูกไส้แม่ติ๋วกินตอนแม่ติ๋วได้กินอิ่มอิ่มคักอยู่นครนายก
เอาอ้ายก็ต้องถามตัวเนาะเว้าเป็นคำเว้า เพราะว่า
ตอนที่
มันได้เงินแม่ไปบ่แม่นน้อยๆเด้หั่นของคนผัวเมีย
ท้องลูกไส้ จ้ะ ยายติ๋วทอดได้อจ้ะเด้อ
อืม
ขามันก็ยำกิน
อืม อืม อ่ะฮะ เงินประกันอันใด มันแล้วมันมีสิทธิ์อีหยังที่สิได้ไปเอาเงินประกันอันของพ่อของแม่มันเป็นแก่ไผ
แซ่บเด้อจ้ะ
อ่า
ปลานิลทอดน้ำปลาจ้ะ
อูกับยายอาจคือบ่ได้เกี่ยวว่าต้องเอาเงินกระดูกยา มันเป็นไผ่น้อยเป็นหยังมันคือเกี่ยวเอา อืม
แซ่บจ้ะ
บักต้ามันก็ได้เงินจากแม่นี่ก็บ่แม่นน้อยๆเด้ บักต้ากับอีเอื้อง ได้เงินกับจากแม่ก็บ่แม่นน้อยๆบาทเด้
แซ่บเด้อจ้ะเด้อ
ถ้าเทียบกับอุแล้วกับยายอาจแล้วนะ
มาเด้ อ
เว้าตรงๆเลยอุแฮงแทบสิบ่ได้หยังเลย
มากินจ้ะมากินน้ำกัน
จากปู่จากย่า
แจ่วบองแซ่บอีหลีจ้ะ หอมเครื่อง มันเสือ
บ่แม่นถ้าเว้าในความเป็นจริงอะนะ ไผเล่าแต่ละคนมันบ่ได้เอิ้นเรียกร้องอิหยัง มันสิมาเรียกร้องอิหยังในเมื่อตอนเพิ่นตายแล้ว สิมาเรียกร้องเอากระดูกย่า ย่าป่วยมันได้มาเฝ้าย่าบ่ ก็นั่นล่ะความหมายมันจั่งซั้นล่ะ เอ้า ก็นั่นแหละ บัดพ่อเบิดมาคือเอาบัดนี้ บัดพ่อเบิดมาคือเอาบัดนี้
แซ่บ มันจ้ะ
อืม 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 อ่า
สดพะโล้หลานมาก่อน
อ่า อืม อ่า บัดผู้ใดน่ะซุมนั้นได้เบิดแม่นบ่บัดนี้เจ้าของบ่เอาบ่บัดนี้ อืม
แซ่บๆจ้ะ แจ่วก็แซ่บ
อ้ายน่ะหวังพึ่งญาติพี่น้อง เออ อ๋อ
แซ่บมากๆ ปลานิลทอดน้ำปลา ข้าวใหม่เด้อค่ะ อ่อนอ่อน ตัวละ10 บาทว่า หัวมันจะเอาไว้ตำแจ่ว พอดีแซ่บเลย หอมเครื่อง แจ่วบองทรงเครื่อง
ยาหมดแล้ว เป็นยา สุดท้าย
ขอบคุณแม่หวานขอบคุณพ่อลุง ได้กินปลาแซ่บ ขอบคุณหนูเทียน ขอบคุณแมงดาน้องแพรว่ากับแจ่วบอง แซ่บจ้ะ แซ่บมากๆ หัวมันนี่จะไว้ตำแจ่วแล้วจ้ะ ย่าจะไปอบตำแจ่วอีก ย่ามาทอด4 ตัวจ้ะ หัวมันไว้ตำแจ่ว ไข่เต็ม มันจะเหงาเนาะค่ะเนาะ ยายกินหางแมงดายายก็อิ่มจ้ะ แล้วติ๋วก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เข้ามาชมนะคะเด้อจ้ะ ยายติ๋วก็ขอบคุณหลายๆจ้า เลิฟๆทุกคนนะจ้า บ๊ายบายจ้า